ทีนี้โปรแกรมนี้ครับ เราสามารถทำสองวิธีได้ก็คือการทำเป็น ทู ดี แยกขนาดนะครับ แบบที่เราทำกันเมื่อวาน ก็คือแยกประเภทจากขนาดของชิ้นงานนะครับ ว่ามี area เท่าไหร่ แต่วันนี้ผมจะมาใช้วิธีการทำโดย เอ ไอ นะครับ จะใช้เป็น เอ ไอ ของตัว locate object นะครับ อันนี้ เราจะ deploy โมเดลมานะครับ โดยการกดที่ deploy ตรงนี้นะครับ อ่าในส่วนของโมเดล กดที่ deploy ตรงนี้ครับ แล้วก็เลือกเป็นโมเดล locate object ตรงนี้ครับ locate object ครับ หลังจากนั้นก็ดับเบิลคลิกได้เลยครับ โอเค เราจะได้ตัว deploy โมเดลมา หนึ่ง ตัวนะครับ แล้วทีนี้เรากดไปที่ model directory ตรงนี้ครับ โอเค อันนี้จะเป็นการสร้าง path ให้ตัวโมเดลเราอยู่นะครับ ว่าจะให้อยู่ที่ไหน อันนี้ผมจะกดโฟลเดอร์เข้ามานะครับ นี่ อันนี้ผมได้สร้างโฟลเดอร์ไปแล้วนะครับ เป็น coin Model coin นะครับ ผมก็กด select ไป โอเค นะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นภาพที่ผมนั่ง label ไว้ตอนพักกลางวันนะครับ <coughs> อันนี้จะเห็นนะว่ามันมีกรอบอยู่ สาม สีนะครับ ก็จะคือกรอบที่ หนึ่ง สีฟ้านี่คือเหรียญหนึ่งบาทนะครับ ผมก็จะ mark ไว้ หนึ่ง บาท กรอบสีส้มก็คือเหรียญห้าบาทนะครับ กรอบสีเขียวก็คือ สิบ บาทนี่ครับ นี่ผมก็จะ mark ไว้ก่อนนะครับ นี่ผมก็ train ไปนิดหน่อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ result ผลของการ train นะครับ ว่าเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะดูตั้งแต่ภาพแรกนะครับ ก็จะมีจับผิดบ้างนะครับ อันนี้คือเราต้อง train เพิ่มนะครับ จับผิดเนี่ยครับ โอเค แล้วทีนี้ผมจะมาดูตัวปัญหาที่มันซ้อนกันนะครับ โอเค ถ้าซ้อนกันขนาดนี้ยังจับได้อยู่นะครับ แต่ถ้าซ้อนกันมากกว่านี้ โอเค ยังจับผิดนะครับ จับพลาดเนี่ยครับ นี่ อันนี้ที่ผม mark ไว้ครับ ที่ผมลองลองดู ทีนี้ผมจะมาลอง train ดูนะครับ <coughs> อันนี้ผมก็จะเลือกเอ่อเป็น augment นะครับ ผมจะเลือกการทำที่มัน flip ภาพนะครับ แล้วก็การหมุนภาพ ผมจะเอา สี่สิบห้า องศา ย่อขยายนี้ผมจะเอาแค่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ยืดหดภาพ ผมจะเอา สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือผมจะเอาเหมือนเดิม ทีนี้ผมจะตั้ง train ไว้ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย รอบนะครับ เป็น standard หนึ่งร้อย รอบ ผมจะกด train เลย ชิปอันนี้เป็นการรอตัว service ของ Deep Learning นะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอ service ขอทำงานแล้วผมก็กด train ได้เลย ชื่ออ๋อ เซตโอเค Train ได้เลยนะครับ นะครับ จากกราฟนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีค่า error นะครับ จะเป็น training error กับ validation error แล้วก็ค่า loss นะครับ กราฟนี้มันควรจะเข้าใกล้ศูนย์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ของทั้ง สาม ตัว อันนี้เดี๋ยวผมจะปล่อยไว้นะครับ อาจจะ train สัก ห้า นาทีนะครับ ในส่วนนี้เราลองดูกราฟกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลโมเดลที่ train เสร็จแล้วนะครับ ก็อันนี้ผม train ไปแค่ สาม นาทีนะครับ ก็ประมาณ ห้าสิบ รอบนะครับ นี่ครับ ก็จะเป็นผลของโมเดลตัวนี้นะครับ ของ locate object นะครับ นี่ก็จะมีจับผิดอยู่ อันนี้อาจจะต้อง train เพิ่มนะครับ นี่จับผิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลอง deploy ไปใช้งานดูนะครับว่า อ่า จะเป็นยังไงนะครับ อันนี้ อันนี้คือเรา deploy มา train โมเดลนะครับ ส่วนตรงนี้คือการเรียกมาใช้ ก็คือผมจะเรียกมาตัวนี้ชิปแล้วก็เอาโมเดล ไอ ดี ตรงนี้ครับ ลงมาใส่ แล้วก็ใส่ภาพตรงนี้เข้าไป ตอนนี้ผมก็เลือก Object ไปใส่นี่เลย run เนี่ยครับ เขาก็จะบอกชื่อคลาสแล้วก็สกอร์การทำนายผลว่าตัวโมเดลเนี่ย มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เขาก็จะบอกออกมา อันนี้น้องตั้งมาจะเป็นจะเป็น dark field นะครับ ก็คือให้ชิ้นงานมันมืด เพราะว่าตอนแรกน้องกะจะให้ทำเป็นตัว ทู ดี ก็จะได้ง่ายครับ ถ้าเกิดเราทำเป็น bright field ตัวเหรียญจะสะท้อนแสง ก็จะทำ threshold ยากครับ แต่นี้ผมลองเอาภาพนี้มาทำ เอ ไอ ดู ก็ยังพอใช้ได้นะครับ แต่ว่าต้องอาจจะต้อง train เพิ่ม แต่ถ้าเกิดเอาให้ง่ายจริงๆเลยคือ เราต้องเก็บภาพใหม่ครับ ให้มันเห็นรายละเอียดเหรียญมากกว่านี้ครับ เราก็จะได้จำนวนออกมานะครับจำนวน แล้วก็ชื่อของแต่ละเหรียญครับ อันนี้ก็จะเป็นโมเดลของตัว locate object นะครับ